Bitch 나는 솔로 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆและประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเจ้าของเพลงดังนะครับเจนนี่ Blackpink นั่นเองที่เราได้มีการเกริ่นไปในตอนแรกสำหรับเพลงโซโล่นะครับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเจนนี่นะครับที่เธอนั้นเนี่ยโซโล่ไปงานเดี่ยวของตัวเองนะครับแล้วก็ในตอนนี้ได้มาอัปเดตกับแฟนๆให้ได้รับทราบกันแล้วว่ารูปต่างๆที่ถูกปล่อยออกมาในงาน coachella นั้นนะครับที่บางคนก็บอกว่าเป็นรูปบุคคลที่คล้ายกับเจนนี่หรือว่าเหมือนเจนนี่นั้นตอนนี้เฉลยแล้วนะครับว่าเจนนี่นั้นเธอได้มีการเดินทางไปเที่ยวเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่มากๆอย่างงาน coachella นั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเจนนี่นั้นได้มีการมาอัพอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเองนะครับ jennierubyjane นั่นเองโดยได้มีการอัพรูปที่เจนนี่นั้นไปเที่ยวงาน coachella ลงไว้ใน IG เนี่ย10 รูปด้วยกันใน1เซตนี้นะครับก็จะมีทั้งรูปแล้วก็วิดีโอสลับกันไปเปิดเผยให้เห็นลุคของเจนนี่นะครับที่เปรี้ยวมากๆแซ่บมากๆแล้วก็เซ็กซี่มากๆเป็นเสื้อเกาะอกนะครับสุดเซ็กซี่เลยแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาแซวกันนะครับว่าเสื้อที่เจนนี่ใส่นั้นเนี่ยเหมือนผ้ากันเปื้อนเด็กน้อยมากๆแต่เมื่อเจนนี่ใส่ออกมานั้นเนี่ยมันแซ่บมากๆจริงๆโดยในเซตรูปที่เจนนี่นั้นอัพลงใน IG ของตัวเองนะครับก็จะมีรูปแซ่บๆเปรี้ยวๆเนี่ยมากมายหลายรูปเลยทั้งที่อยู่ในงาน coachella แล้วก็ที่เธอนั้นเนี่ยถ่ายเล่นกันนะครับรวมไปถึงคลิปวิดีโอที่เจนนี่นั้นเนี่ยกำลังดูการแสดงในงาน coachella อยู่เนี่ยก็ซึ่งในคลิปวิดีโอตัวนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับที่เธอนั้นเนี่ยกำลังโยกไปมาสนุกกับการฟังเพลงอยู่แล้วก็เผยให้เห็นถึงเบื้องหลังของเจนนี่ที่เซ็กซี่มากๆแฟนๆเนี่ยหลังจากที่ได้ดูคลิปนี้ก็ใจละลายกันไปหมดแล้วนะครับและหลังจากที่เจนนี่นั้นเนี่ยลงรูปนี้ใน IG ของตัวเองในตอนนี้ตอนที่เราอัดคลิปอยู่เนี่ยก็มีคนเข้ามากดไลค์รูปนี้มากถึง4,700,000 กว่าไลค์นะครับรวมไปถึงมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเนี่ยมากมายหลายหมื่นคอมเมนต์เลยแฟนๆหลายๆคนเลยนะครับก็คอมเมนต์กันว่าเธอนั้นเนี่ยเซ็กซี่มากๆบางคนก็บอกว่าเจนนี่ในลุคนี้นั้นเนี่ยเปรี้ยวมากจริงๆเซ็กซี่มากจริงๆเผ็ดมากๆไม่มีใครเนี่ยเอาเจนนี่ลงได้เลยนะครับแถมยังมีแฟนๆบางส่วนที่ได้มีการคอมเมนต์บอกไว้ว่านี่แหละคือลุคของเจนนี่ที่ทุกคนรอคอยมากๆเป็นลุคที่เหมาะมากๆกับเจนนี่เลยเป็นลุคที่ไม่มีใครที่จะแต่งแบบนี้แล้วออกมาดูดีเท่ากับเจนนี่แล้วซึ่งเราก็คิดว่ามันก็เป็นความจริงนะครับสำหรับเสื้อของเจนนี่ในตัวนี้นั้นเนี่ยที่ใครจะหาใส่แล้วจะดูดีนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใส่ยากมากๆเป็นเสื้อที่เหมือนกับผ้ากันเปื้อนแต่ว่ามีเชือกเนี่ยผูกเข้าไปมัดข้างหลังนะครับแต่เจนนี่ใส่ออกมาแล้วเนี่ยกลับดูดีมากๆดูเป็นแฟชั่นมากๆแล้วก็ดูเป็นสาวที่เซ็กซี่ซ่อนเปรี้ยวแล้วก็มีความซ่ากากันอยู่ในนั้นนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่เหมาะกับสไตล์ของเจนนี่มากๆเลยจริงๆซึ่งหลังจากที่เจนนี่นั้นนะครับได้มีการอัพรูปนี้ลง IG แฟนๆเนี่ยก็ออกกันเลยว่าสาวผมส้มที่ยืนอยู่ในงาน coachella ที่มีแฟนๆเนี่ยถ่ายออกมานั้นก็คือเจนนี่จริงๆนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยเจนนี่ก็ยังได้ไปดูโชว์ของแฮร์รี่สไตล์นะครับศิลปินที่เธอนั้นชื่นชอบอีกด้วยและในตอนนี้นั้นเนี่ยเจนนี่ก็ได้มีการเดินทางกลับมาที่ประเทศเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนเวลาประมาณ 5 โมงเย็นของประเทศไทยนั่นเองและทันทีที่เจนนี่นั้นเนี่ยกลับมาถึงที่ประเทศเกาหลีเธอก็เดินทางไปถ่ายทำงานต่อกันเลยเรียกได้ว่างานชุกงานชุมจริงๆนะครับสำหรับแม่ค้าวง BLACKPINK และเจนนี่นั้นก็ขยัน มากๆเลยนะครับเดินทางกลับจาก LA ถึงเกาหลีปุ๊บก็เดินหน้ารับงานทำงานต่อเลยยังไงก็ขอให้การเดินทางไป LA ของเธอครั้งนี้นั้นเนี่ยเติมพลังให้กับเจนนี่เติมความสุขให้กับเจนนี่แล้วก็พร้อมกลับมาลุยงานต่อในประเทศเกาหลีนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยหวังว่าการกลับมาทำงานวงในครั้งนี้ในนามของ BLACKPINK เนี่ยจะมีอะไรออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันอีกครั้งนะครับสำหรับผลงานของ BLACKPINK ในแบบเต็มวงและสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวสั้นๆเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเจนนี่สมาชิกจาก BLACKPINK นะครับที่ในตอนแรกนั้นเนี่ยแฟนๆก็คาดเดากันว่าเธอนั้นนอกจากจะเดินทางไปทำงานที่ LA แล้วจะแอบแวะไปเที่ยวเทศกาลดนตรี coachella หรือเปล่านะครับในตอนนี้นั้นเจ้าตัวก็ออกมายืนยันแล้วว่าแวะไปเที่ยวมาจริงๆและก็เป็นการไปเที่ยวที่แซ่บมากๆเลยจริงๆนะครับยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของเจนนี่แล้วก็เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK นะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้เห็นลุคนี้ของเจนนี่กับการไปเที่ยวงาน coachella นั้นรู้สึกยังไงกันบ้างชื่นชอบสไตล์นี้ของเจนนี่กันไหมก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับและหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอดูกันนะครับว่างานที่เจนนี่นั้นกลับมาที่เกาหลีและรีบไปถ่ายทำในนามของวง BLACKPINK สมาชิกทั้ง4คนนั้นจะมารวมตัวกันทำอะไรหรือว่าจะมีข่าวดีอะไรออกมาให้แฟนๆเหล่า BLINK ได้ติดตามกันก็มารอรุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-POP รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสาวๆ BLACKPINK มาเล่าให้ทุกคนฟังมาชวนทุกคนเมาท์มอยกันแบบนี้อีกรอติดตามกันไว้ได้เลยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP ไปด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ